จารย์เป็นอะไรเนาะ
อะไรที่อยู่ ว่ามี
อืม อันนี้บรรยากาศสดๆ
ไม่มีอะไรแอดและแอดเล่าต่อเพราะว่าหนูพูดออกไปแล้วหนูบางทีหนูก็จำไม่ได้นะ
ตอนอาจารย์แทนนั่งสมาธิที่ตอนนั้นแอดไลฟ์สด ทางช่องเนาะตอนก่อนเที่ยงประมาณนั้นแหละ คืออาจารย์ท่านจะเห็นเป็นงู เต็มบริเวณนั้นเลย งูสีขาว พร้อมกับเห็นพญานาคบน เขาเรียก
บนเศียรพ
บ นหัวพระอาจารย์หรือบนเศียรพระ
ระอาจารย์สุรินทร์นะ
บนศีรษะดีกว่าเนาะบนศีรษะพระอาจารย์สุรินทร์เป็นพญานาคเป็นภาพ
ใช่ค่ะ เป็นลางๆ
งูเต็มไปหมด แล้วก็มีวิ่ง
มันซ้อนกันอย่างเงี้ย
สวนกันไปหมด วันตอนไลฟ์สดนั้นจะไม่พูดอยู่นะ
ค่ะ
เห็นอันนั้นเต็มหมดอันนี้เต็มไปหมดเลย นั่นแหละ คือเป็นการไปเสริมพลัง เสริมพลังจิต ให้มันเข้มแข็งเรามาปล่อยตัวเลขบางที ปล่อยตัวเลขไปบางทีเลขมันไม่เข้าเนาะมันจะไม่เข้าไม่หลุดบางคนก็ว่ามาแหละเนาะทำให้จิตใจเรา ไม่
มัน
มันถดถอยไปนั่นแหละ
ถอย
นั่นแหละ
เราต้องไปหาพลังบวกมา
หรือไปหาพลังบวกเพื่อจะเสริมพลังจิตบางทีเลขเราก็เข้าไม่เข้าบางหลุด แต่บางพอหลุดหน่อยคนเขาก็ อันนี้แหละ มันก็เป็นเรื่องธรรมดามันมีหลุดมีเข้าเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
แต่เราก็เลยไป เสริมพลังจิตว่าเราต้องสู้ต่อไป ชีวิตเรามีอยู่ต้องสู้ต่อไป
พระอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์นั่งสมาธิ เข้าพรรษานี้แล้วแบบ
เราต้องสู้ต่อไปเขามาอาจารย์ว่าแล้ว
ว่ามันเจ๋งเลยนะ ทุกคนสู้ไปด้วยกันไหมคะ จะมองเห็นหมดอ่ะ
จะมองเห็นหมด
ใช่ค่ะ เงียบกริบเลยอ่ะ
สู้ไหม
ถ้าใครสู้กดหนึ่งให้หน่อย ฮัลโหล ใครสู้กดหนึ่งให้หน่อยเป็นกำลังใจหน่อย ฟังอย่างเดียวเป็นผู้ฟังที่ดี
เป็นผู้ฟังที่ดี
เอาไม่ให้นะทีนี้จะไปแล้วนะไม่ให้3ตัวนะไปนะ ดมยาแบบนี้นะไปแล้วนะ ไปจริงๆนะ
มีใครมีคนดูแอปแดงไหมเนาะทำไมแอปแดงเงียบจังแต่ต้องเงียบไม่เงียบแล้วแอดก็จะไลฟ์ทางแอปแดงด้วยแหละ ตอนนี้ไอแอปไลฟ์แอปแดงด้วยเด้อ
ภาพในที่ เห็นนะมันจะเป็นงูสีขาวเยอะมาก
อืม
งูมีอยู่สามมี แต่งูมีหงอนนะทุกคนที่ได้เห็นนะมีงูมีหงอนอยู่บนหัวมันเหมือนที่เขามาฉาย ในทีวีอ่ะมันจะเป็นภาพที่งูเลื้อยไปเลื้อยมาเยอะมากเป็นพันๆตัว
อืม
มันซ้อนกันไปงูสีขาวก็ซ้อนงูสีดำสี น้ำเงินอ่ะ สีเขียวมรกต <laughs> สีเขาเรียกสีเขียวมรกตเนาะ
อืม สีเขียวมรกตนั่นแหละ
อย่าเพิ่งไปนะคะ
อืมนี่ใครเข้ามาดูทางอันนี้ไหมเนาะทางตอนนี้ทางเฟซบุ๊กก็
ทุกคนแต่เป็นเลขอาจารย์จะเป็นเลขตัวเดิมเนาะ
อืม
แต่เลขของพระอาจารย์สุรินทร์น่ะอาจารย์จะบอกทุกคนมีปากกาและดินสอจดไหมคะ
เดี๋ยวจะหาว่าเป็นของเรียกอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ท่านก็ให้มาเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะบอก ใช่ค่ะเป็นสามหาง
อืม
พญานาคค่ะอาจารย์ใช่ค่ะเป็นพญานาค
อืม
ทุกคนเตรียมปากกาดินสอเขียนใส่กระดาษไว้นะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดให้ฟังเลขของพระอาจารย์สุรินทร์
ที่ไปหาวันนี้เนาะ
ที่ไปหาวันนี้
อืม เตรียมปากกา
ทุกคนเตรียมปากกาดินสอเขียนใส่กระดาษไว้นะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดให้ฟังเลขของพระอาจารย์สุรินทร์
ที่ไปหาวันนี้เนาะ
ที่ไปหาวันนี้
เตรียมปากกา เตรียมปากกากระดาษ อืม
อะไรนะเนี่ยตามุงบัวพี่จอยจังเขาเขียนว่าอะไรใช่ใช่ค่ะนั่น
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
เนี่ยใช่ใช่อะไร
ใช่ใช่ค่ะจอยเคยเห็นค่ะที่วัดบ้านจอย อ่า เป็นพญานาคคุณจอยก็เป็นคนมีเซนส์ด้วยแต่คุณจอยเขาไม่เล่นนะแต่เขามาดูเราตลอดไงเขาเป็น FC คอยติดตามเราแต่วันไหนที่เขาไม่มาคือเขาอาจจะ มา
ติดภาระ
ติดภาระเราก็ไม่ว่าหรอกมาเป็นเพื่อนมาเป็นกำลังใจให้กัน
ทุกคนเขียนนะคะ053
053
ทุกคนถ้าใครพิมพ์ได้ก็พิมพ์ไว้เลยนะคะในไลฟ์สด
อืม
343
พิมพ์คอมเมนต์เลยเนาะ
ใช่ค่ะพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะ343 333 ทุกคนถ้าใครพิมพ์ได้ก็พิมพ์ไว้เลยนะคะในไลฟ์สด343คอมเมนต์ไว้นะ 343 333
ได้ยินไหมจำได้ไหมเมื่อกี้ ถ้าใครจำได้ก็พิมพ์ให้รู้หน่อยว่าพูดมาแล้วรู้เรื่อง แล้วก็อันนี้ จำได้พิมพ์บอกหน่อยคือ ตัวอะไรนะอาจารย์แทน
053
053
343
343
333
333คือเลขของ
3 3 ตัว
พระอาจารย์
รัฐบาลไทยค่ะ
สุรินทร์ที่ไปหาที่วัดเต่าทองเนาะวัดเต่าทองอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ตำบลตะกาด
รัฐบาลไทยนะคะทุกคน
เป็นเลขรัฐบาลไทยเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ยมันเห็นไหมพระอาจารย์ให้เต่ามาหนึ่งแม่หนึ่งตัวกับลูกหนึ่งตัวค่ะทุกคน
อาจารย์ ใครไปหาอาจารย์วันนี้ในนี้แอดก็ได้นะ เต่านี่ไม่ต้องเต่าไม่แม่ลูก
เก่ง เก่งมากค่ะทุกคนที่จำได้ขอบคุณมากค่ะคุณดารุณี
ขอบคุณน้องดารณีจำได้พิมพ์มาให้รู้
จะจำ
เดี๋ยวคนเขาอ่านคอมเมนต์คุณบันเทิง ใช่ไหมครับ053 343และ333เนาะพิมพ์ให้รู้เราก็รู้ว่าเราพูดให้มีคนดูมีคนเห็นมีคนฟังเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์นี่ใช้ความจำนะที่จำเลขทั้งหมดนี้มา ใช่ค่ะ
นั่นแหละขอบคุณเนาะที่พิมพ์มาให้บอกให้รู้ว่าเรายังมีคนรู้ดูมีคนรู้มีคนเห็นให้รู้เนาะ
อาจารย์นี่ใช้ความจำนะที่จำเลขทั้งหมดนี้มา เพราะตอนนั้นหนูไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลย ใช้แสงเอาอย่างเดียว
อันนี้ถ้าอาจารย์จะอันนี้ก็โหลดเอาแล้วก็เลือกหาช็อตเด็ดๆคือเรา
ไม่คือหนูใช้ความจำในตัวเลขนี่ที่แบบแกให้ไป
มันนั่นแหละ บางทีเราจะ ถ่ายคลิปมันอาจยาวมาลงไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไลฟ์สดแต่เราโหลดเอาในนี้ได้
มันเป็นความเชื่อเนาะที่เรามีจิตเรามีความเรามองเห็นอะไรทุกเรื่องแหละแต่บางทีเราต้องหา ท่านที่สามารถสอนให้เราเปิด ตาที่สามได้
หา คนชี้แนะเนาะ
ใช่และเปิดตาที่สามของเราที่มีอยู่
บางทีเราต้องมีคนชี้แนะ หาคนชี้แนะชี้บอกว่าทำอะไรจึงจะรู้แจ้งเห็นจริงแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
มัน
บางที บางคนคิดว่าอาจารย์เป็นบ้านะอยู่ดีๆก็ทักเขาไป
คุณน้อยยุทธก็เห็น คุณน้อยยุทธก็พิมพ์มาบอกขอบคุณนะทุกคนที่พิมพ์บอกเป็นรัฐบาลไทย 1เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นรัฐบาลไทย 1 กรกฎาคม 2568 เป็นแนวทางที่เราไปหาอาจารย์อาจารย์ให้มาเราก็มาบอกกับ FC ต่อ
ใช่ให้มาบอกกับเพื่อเป็นสะพานบุญ
ชอบก็ตาม อืม
และเอาไปคิดเอานะคะว่า
อืม
มันความเป็นไปได้มันจะมาตัวไหน
อืม เป็นเพียงแนวทางให้
ใช่เป็นแนวทางนะคะ
อาจารย์ท่านก็เมตตาให้ตัวเลขมา
ใช่ใช่
นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ บางทีมันอาจจะมา3ตัวท้าย3ตัวหน้าหรือรางวัลใหญ่ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่เอาไปพิจารณากันเอาเองว่า
นั่นแหละเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหน
มันจะออกตัวไหน
อืม อืม
เลขของอาจารย์
เลข
รัฐบาลไทยเลขอะไรคะอาจเป็น
อาจารย์เป็นคนมีบุญบารมีอจอาจารย์คุณดารณี
หนูไม่ได้มีบุญบารมีและไม่ได้เป็นผู้พิเศษอะไรหรอก รอให้ สะสมบุญอีกนิดนึงนะคะทุกคน
อืม ก็อันนี้เลขอาจารย์เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ววันนี้ทั้งลาวทั้งรัฐบาลไทยเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้คงจะไม่ได้มาแล้ว
ไม่ได้มาค่ะ
แล้ว FC ถ้าอันนี้ก็ดูย้อนหลังหรือดู
คุณแอดคะคุณฉีกไปไว้ไหนคะ คุณฉีกรัฐบาลไทยไปไว้ไหน ทุกคนจะเอาตำลาวก่อนหรือจะเอาตำไทยก่อนคะทุกคน ขอเสียงหน่อยค่ะจะเอาตำลาวหรือตำไทยก่อนคะทุกคน
วันนั้นโดนฝนเปียกเมื่อวานไม่อยากเปียกฝนกลัวเป็นไข้เลยเมื่อวานไม่อดจากบ้านนี่มันเปียกฝนเลยหลุดเลย เลขเก่าตัวเดิมนั่นแหละไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงไหมอาจารย์
ไม่ค่ะไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ
แต่ขอเสียงหน่อยค่ะทุกคนไปไหนหมดแล้วคะ
อืม
ถ้ายังอยู่ด้วยกัน กดหนึ่งถ้าจะเอาตำไทยก่อนกดหนึ่งเอาตำลาวก่อนกดสอง
เอาตำไทย เอาตำไทยก่อนกดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาตำลาวกดสอง กดอันไหนกดเยอะก่อนปล่อยให้ก่อน
ใช่ค่ะ
อันไหนกดให้ก่อน ลาวสองเนาะ ไทยหนึ่งใครจะ ขอเสียง ขออันนี้ซาวเสียงนะซาวเสียงเนาะ
ใครใครอะสาวเสียงหน่อยหนึ่งหรือสอง
หนึ่งหรือสองก่อนดี หนึ่งหรือสองก่อนดีอันนี้คือซาวเสียงก่อน
ใช่ค่ะ
ซาวเสียง เออมีสองมาแล้วหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งเอา
เราก็ต้องเล่นกันนิดนึงนะคะ
YouTube YouTube เขาก็ทักทายมาสวัสดีครับ คุณเจียศักดิ์
สวัสดีค่ะโอ้สองเยอะนะอยู่นะคะ
คุณ
สองเยอะอยู่นะคะ
สองเยอะ แสดงว่าคนจะเอาลาวก่อนเนาะ
นะคะ
สองมาเยอะ
คือเขาจะเอาต้นทุนจากลาวไปซื้อตำไทยเนาะ
เออเพราะลาวมัน
พรุ่งนี้ค่ะ
วันจันทร์ แล้วก็ไทยวันอังคารเนาะเขาจะลงทุนก่อน ขอบคุณครับ คุณจิรศักดิ์สหคุณเอาทั้งไทยทั้งลาวเนาะอืม ทางแอดแดงก็มีคนทั้งกดหนึ่งทั้งกดสองเลย ก็ให้ทั้งสองอย่างนะแต่
วันนี้หนูให้สองอย่าง
ให้สองอย่าง เพราะว่าเพียงแต่เราจะเอาให้อันหนึ่งก่อน มันจะได้ไม่สับสนเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวไหนตัวไทยตัวไหนตัวลาวแบบนี้แหละ แต่คนเขาจะเอาลาวเยอะเลย <laughs> คงจะให้ลาวก่อนนะเนาะ
หนูขอนิดหนึ่งนะ คนที่อยู่ในเนี้ย มีใครเป็นเพื่อนในเพจหนูบ้าง
อืม
มีใครอยู่ในเป็นเพื่อนในเพจหนูบ้างโอเคนะ
คุณคำนางมีแต่มีกดหนึ่งคนเดียวเอง
ถ้าตอบว่าถ้ามีใครที่เป็นเพื่อนใน Facebook หนูกดหนึ่งนะ ถ้าเป็นเพื่อนหนูหนูให้เดี๋ยวนี้เลย
มีไหมเนาะ
เราดิมีไหม
วันนี้คนเข้ามาเยอะ 50 <chuckles>
เอาไม่มีเหรอ มีไหม
อืมแวบๆแล้วเนาะแวบๆแล้วลาว
เอาเร็วๆเนี่ยแป๊บๆแล้วนะมีใครมีไหม
อืม
หนูขอเล่นสนุกนิดนึง หนูเครียดมาทั้งวันแล้ววันนี้หนูโดนพระอาจารย์ลองของหนูเยอะเกิน โอเคเนาะคุณน้อยเยอะคุณน้อยเนาะโอเคหนึ่งคนละ
คุณบันเทิง
นั่นแหละมีคนหนึ่งละโอเค วันนี้หนูโดนใช้
อืมโดนอาจารย์ทดสอบวันนี้
ทดสอบเยอะมากเลย
ทดสอบดูพลังงานพลังจิต แล้วแต่ไม่เป็นไรเราได้พลังจิตมาเยอะแต่อาจารย์บอกให้ทำบำเพ็ญอะไรนะ
นั่งสมาธิ
บำเพ็ญสมาธิเราก็จะบำเพ็ญสมาธิเพื่อ
เชื่อ
อืม
ซื้อแล้วค่ะ เอามีคนเดียวเลยเหรอ
อืม
อ่ะคนเดียวก็มียังมีไว้
อืมอ่า
อะไรนั่นเขาบอกว่า
ซื้อพรุ่งนี้ ขอพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้เราก็จะให้แล้วแหละครับ คุณอะไร PW
โอ้ น้อยยุทธก็เป็นเพื่อนหนู
น้องยุทธนะพิมพ์หนึ่งมาแล้ว แต่คุณน้องยุทธเขารู้แล้วเขาไม่พิมพ์มาบอกบ่ คุณจอยเป็นกำลังใจค่ะ สู้ๆ คนเก่งนะ ขอบคุณครับ
ที่เป็นพลังบวกให้หนู
คุณจิรศักดิ์ ทางแอปแดงก็เพิ่งเข้ามาเนาะ ครับ ครับ เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดเด้อ ครับ ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทั้งช่องแดงช่องฟ้าเนาะ ช่องแอปแดงแอปฟ้าเขาว่า
อ่ะ ทุกคนพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว เตรียมแคปเนอะ แต่อย่าลืมวันไหนเป็นไทยเป็นลาวเด้อ วันนี้คนท่านก็มาดูไลฟ์สด 60 เลยแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณทุก
อีหยังเนี่ย คุณล้อมเดือนมาแล้วเหรอ ฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะ คุณล้อมเดือน คุณล้อมเดือนน่ะเป็นเพื่อนหนูอยู่แล้ว เนี่ยหนูก็ถือไว้เนี่ย ทุกคนก็เห็นแล้วนะ
สวัสดีครับ คุณตุ้มบุญ อาจารย์โชว์แล้วเนาะ เห็นกันไหม
สู้ๆ ค่ะ
เห็นกันไหม เห็นกันไหมเนาะ ข้ามโขง ตำลาวข้ามโขง
คุณอาร์ม คุณอาร์มสวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ
ตำลาวข้ามโขง อาจารย์โชว์ให้ดูแล้วเนาะ 727 784 สองตัวก็ 72 กับ 84 ให้ FC ตัดหน้าตัดหลัง ขยับขึ้นขยับลงเลยเด้อ ตัดหน้าตัดหลังขยับขึ้นขยับลงไปกลับสลับด้วยเนาะ เห็นกันไหมเนาะ ถ้าเห็นแล้วก็บอกให้ด้วย เห็นด้วยเด้อ นี่เป็นตำลาวเนาะ ตำลาวข้ามโขง วันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน 2568 เนาะ
ใช่ค่ะ คุยไปก่อน เดี๋ยวหนูเปิดไฟก่อน
ตอนนี้ก็มืดแล้ว
ขอความสว่างก่อน
ใครจะดูหน้าแอดบ้าง ดูดีกว่า เผื่อไปเจอกันที่ไหนทักทายกัน เอ้า มันไม่มา ไม่มานั้น เปิดไม่เป็นบ่
กลับกล้อง
อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ FC สวัสดีครับทุกท่าน เอ้า แอดมืดจังอะ เห็นหน้าแอดเลยหนีกันเด้อ แอด ตอนนี้อาจารย์แทนไปธุระ เดี๋ยวก็ถ่ายทอดเปล่าๆ ไลฟ์สดเปล่าๆ วันนี้มาให้เห็นหน้าตา
ทำไมมืด
ฮะ
มืดเลยพี่
มืดก็ไม่ คนมืดอยู่แล้วเนาะ ไม่ตอนมืดแล้ว
ขอบคุณค่ะ จ้า อาจารย์
เห็นกันทุกคนเนาะเมื่อกี้ เดี๋ยวไป กลับไปคุยกับอาจารย์ดีกว่า กลับไปคุยกับอาจารย์ดีกว่า
หนูอ่านทุกคอมเมนต์นะคะทุกคน
อ่านทุกคอมเมนต์เนาะ
ใช่ค่ะ จะมา เขาสวัสดีพี่อยู่นะ
สวัสดีครับ นี่คืองวดที่แล้วอาจารย์แทนให้ใครได้บ้างนะเนาะ นี่ แอดขึ้น ให้ดูแล้ว เห็นไหม แอดขึ้นให้แต่ฝั่งทางเนี้ย87มันออก878 787เอาลบแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นแล้ว
เห็นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นไงคะคุณลมเดือน ไปงานขาวดำมา
เห็นแต่ไปลง
ใช่ค่ะหนูก็รู้อยู่นะว่า
งานขาวดำเนาะ
ก็เข้าไปคอมเมนต์คุณลมเดือนอยู่ตลอดเวลาและส่งกดสติกเกอร์ให้ตลอดอยู่นะคะ
อืม
เราชอบตัวไหน
อาจารย์ชอบตัวไหนล่ะคุณดารณีก็ถามคุณดารณีก็ถามบ่อย
ยังไงก็
แต่อาจารย์บอกก็
เชื่อ มั่นในอาจารย์แทนค่ะ
แต่อาจารย์บอกก็
ขอบคุณค่ะ อาจารย์ชอบ72นะคะทุกคน ชอบ72ค่ะ ถ้ารัฐบาลไทยอาจารย์ชอบ8668
แต่ ตอนนี้ให้ลาวก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ใครจะเอา ใครกดหนึ่งให้หน่อยดิ
สวัสดีค่ะแอดและอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะที่ ถูกค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แทนเพิ่งเข้ามาจ้าสวัสดีค่ะ ทุกคนเล่นเล่นอย่างมีสตินะคะ ทุกคน เล่นอย่างมีสตินะคะ ซื้อน้อยๆ
เล่นอย่างมี
แต่ได้เรื่อยๆ มันดีกว่าที่เราทุ่มทีเดียวแล้วเราหมดเยอะนะคะ
ซื้อน้อยๆได้เรื่อยๆ ซื้อน้อยๆได้เรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้นานๆอีก เงินเราไม่หมดไง คือเงินอยู่ในกระเป๋าเราถ้าเราไม่ล้วงออก ไม่เอาออกมันก็คงไม่หมดมันอยู่ที่ตัวเราอยู่ในดุลพินิจเราถ้าเราชอบเราก็ตามเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
เวลาเราไม่ชอบเราก็ไม่ ต้อง ซื้อ ไม่ชอบเราก็ไม่ซื้อ
เพราะว่าทุกวันนี้เราหาเงินมาอย่างลำบากเนาะกว่าเราจะได้มา เขาจ้างเรา300แต่เราทำงานให้มากกว่า300นะคะทุกคน เหมือนเราเอาเงินมาลงทุน แต่เราต้องเก็บเงินในกระเป๋าไว้ซื้อกับข้าวไว้กิน
อืม
นะคะทุกคน
อาจารย์แทนเลขนอก มา141เลขอะไรอิสราเอลบ่ ก็มาก็ถ้าชอบก็ไม่เป็นไรเนาะอาจารย์เนาะ แต่ละคนแต่เลขอาจารย์ก็จะให้ไม่เปลี่ยนแปลงเหลืออะไร
อ๋อคุณล้มเดือนอาจารย์คะเลข
เลขนอกที่เขาให้วันนี้ไง มันมี141ด้วย
อันนี้หนูก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะคะ
เลขนอกอะไรก็คงจะเป็นเลขนอกนั่นแหละ
อิสราเอลหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้นะแต่ได้ยินเขาพูดอยู่
แต่วันนี้อาจารย์ไปทำอะไรไปเสริมพลังจิตพลังใจ พลังสมาธิ เลยไม่ให้ดูอะไรหรอกเพิ่งมาถึงก็มาบอกกล่าว เราแจ้ง โอ้วันนี้คนใน YouTube ก็มาเยอะเลย120
อาจารย์บารมีสูง
ขอบคุณมากนั้น
อาจารย์ไปนั่งสมาธิมา
120ลงมาขึ้นลงขึ้นลงธรรมดาเนาะ
เป็นเรื่องปกติค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณที่มาคอมเมนต์ขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณที่มาติดตาม
รักหนูน้อยๆแต่รักนานๆนะอยู่ด้วยกันนานๆนะคะทุกคน
ตอนเมื่อกี้เป็น
แต่ผิดถูกก็หนูใช้คำพูดที่ผิดก็กราบขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ
ถ้าเมื่อกี้เป็น ข้ามโขงตำราข้ามโขงเนาะปล่อยไปแล้วใครจะเอา รัฐบาลไทยวันที่1
ถึงบางทีหนูอาจจะมีใช้เสียงสูงเสียงต่ำและใช้คำพูดที่อันนี้ไปก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน
กรกฎาคม 2568เลยนะ พร้อมยังรัฐบาลไทยอาจารย์ มืด จ้าคุณอันนี้
น้อยจัง
คุณน้อยจังก็ไม่เล่นไม่อะไรเข้ามาคุยกับเราขอบคุณมากเนาะถ้าวันไหนไม่เห็น
คุณน้อยจังขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้หนูเรื่อยมาขอบคุณมากค่ะ
เราก็เป็นห่วงนะ มีใคร เห็นหมดยังตำลาวข้ามโขง ต่อไปก็ รัฐบาลไทยเนาะ
หนูอยู่กับหนูนานๆนะคะทุกคน
รัฐบาลไทย1 กรกฎาคม 2568 นี่แหละ
อยู่กับหนูอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนแม่เหมือนพี่เหมือนป้าเหมือนอาเหมือนลุงเหมือนอะไรทุกอย่างนั่นแหละ หนูก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ
ทำไม ทันลาวคะทำไมทันลาวอะไรเนาะ
มาไม่ทันลาวนะ
มาไม่ทันลาวโอ้คุณตานเพิ่งเข้ามาก็มาไม่ทันลาวก็จะให้อยู่แล้ว
อ๋อขอตัวนะคะคุณน้อยจัง ไม่เป็นไรค่ะ
เข้ามาเรื่อยมาเนาะไม่เป็นไรก็จะให้อีก
ใช่ค่ะ
ให้ลาวอีกหรือให้ไทยต่อหรือ
ตำราวคนยังไม่ได้นะคะทุกคนนี่นะ1 2 3
ให้ลาวอีกเนาะเพราะบางคนมาทีหลังเนาะ
ให้แล้วนะคะทุกคนแคปเอานะ
คุณอะไรตำลาวยังไม่เห็นเลยค่ะอาจารย์แทน
นี่ไงคะ
ยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ นี่เนาะ
ค่ะ
ตำลาวข้ามโขงตำลาว
4 เอ้ย 5 4 3 2 1
แคปหน้าจอเนาะ
แคปค่ะ
แคป5 4 3 2 1แคป แล้วก็รอรัฐบาลไทยต่อเนาะ
ใช่ค่ะ มันมืดแล้วนะคะ
มันจะไม่สับสนมันมืดแล้ว
มันจะได้
ครับ
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยใครพร้อมกดหนึ่งให้หน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ แทนขอบคุณ ล่วงหน้าครับก็ให้รวยๆเนาะคุณล้อมเดือนเนาะ
คุณลำเดือนขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแต่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้คุณมีแต่ความรุ่งเรืองทำอะไรก็ให้สำเร็จผลทุกประการนะคะคุณ
ขอไทยหน่อยครับครับเดี๋ยวให้ครับเนาะเพิ่ง
ทุกคนนี่แหละค่ะมาอยู่ด้วยกันจะได้เป็นสะพานบุญด้วยกัน
เดี๋ยว
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทำกิจการใดหรือธุรกิจใดก็ขอให้รุ่งขอให้เรืองนะคะทุกคน ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย
รางวัลใหญ่ๆเนาะ
ใช่
ถ้าไม่ เราก็ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคหมาน กัน
นี่อย่าเล่าให้ไรฟังติดเครื่องก่อน
ตอนนี้ คุณล้อมเดือนก็กดหนึ่ง
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะทุกคนรวยรวยรวย
คุณล้อมเดือนคุณตาลมาเมื่อกี้ไม่เห็นอันนั้นก็เห็นแล้วเนาะ
ไม่เห็นใช่
กดหนึ่งแล้ว
รวยรวยรวยนะคะทุกคน
กดหนึ่งแล้วเนาะ
จ้า
กดหนึ่งกันหลายคนแล้วคงไม่สับสนกันเนาะ
อะไรเนี่ย อยู่ อะไรนะอยู่กับอาจารย์
จะรวยกับอาจารย์ด้วยจ้า คุณธรณีขอบคุณที่แบ่งปัน อยากปลดหนี้ครับขอให้ปลดได้ไวๆเนาะ วันอังคารนี่แหละนะหมดหนี้หมดสินเนาะอาจารย์แทนเนาะ
ใช่ค่ะทุกคนเอาแล้ววันศุกร์
หมดหนี้หมดสินแล้วก็จะรวย นี่รัฐบาลไทยตำไทยเนาะ
ตำไทย
รัฐบาลไทยตำไทย1 กรกฎาคม 2567 ก็ไม่มีเพิ่มเติมมันปล่อยไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ปล่อยไปตอนนั้นก็ อันนี้ก็ให้เป็นโค้งสุดท้ายกันลืมนะนั่นต่อกันลืมเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
กันลืมก็ตัวเดิมไม่เพิ่มเติม มี
8668นะคะทุกคนหนูย้ำแค่ตัวเดียวนี่นะ
มี368 680 2ตัวก็68 65 64อาจารย์ชอบคือ8668ไปกลับสลับด้วยเด้อตัดหน้าตัดหลังขยับขึ้นขยับลงด้วยเด้อ มีใคร เห็นกันหรือเปล่าเนาะถ้ายังไม่เห็นก็ เดี๋ยวจะนับให้แคปหน้าจอเนาะ5 4 3 2 1 0แคปหน้าจอเนาะแคปหน้าจอแล้วก็ถ้าชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นเนาะ
แค่ ใช่ค่ะ
เงินในกระเป๋าเรา
ไม่มีใครบังคับให้เราออกได้หรอก
ถ้าเราไม่ล้วงออกมาจ่ายใช้จ่ายไม่ล้วงออกมานี่มันคงไม่หมดเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราบางทีเราต้องลงทุนเราล้วงออกมาลงทุนสิ่งที่สมควรลงเนาะ
ทุกคนให้พลังบวกหนูก็ให้พลังบวกทุกคนกลับไปเหมือนกัน มันเราคือการแลกเปลี่ยน
มีใครเห็นมีใครแคปหน้าจอ ทันไหมเมื่อกี้ถ้าใครยังไม่เห็นใครยังไม่รู้ก็ บอกมาเนาะอาจารย์เนาะเราจะให้ดูอีก
มีใครยังไม่ได้ก็
นั่นแหละ
กดหนึ่งอ่ะเหมือนกันกดหนึ่งไปเลยง่ายๆ
มีใครยังไม่ได้กดหนึ่งก็ได้เพราะว่าเราให้หมดมาแล้ว หรือบอกมายังไม่เห็นก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมืดแล้ว
มืดแล้วเพราะว่า
จะได้
จะได้
กลับแอดมาไกลด้วยวันนี้เดินทางทั้งวัน
แยกย้ายกันกลับบ้านไปนอนฝันเอาตัวเลขใหม่
ไปนอนฝันดี
ใช่ ทุกคนถ้าได้แล้วก็ อาจารย์จะได้ไป อาบน้ำอาบท่านะวันนี้ไปมาทั้งวันแล้วใช้พลังจิตเยอะมาก
ไปทั้งวันไปเสริมพลังจิตไปเสริมพลังจิต เดินมาค่ำเลยอะไรปกติก็จะมาแต่หัววันแหละวันนี้ เพราะว่าอาจารย์แทนไม่ให้ทำงานวันนี้ก็จะมาแต่หัวพอดีมันต้องวันหยุดเราต้องเสริมไปเสริมพลังเนาะ ไปเสริมพลังบ้าง
ไปชาร์จแบต
ไปเสริมพลังจิต
เหมือนแบตเตอรี่มันอ่อนเราก็ไปชาร์จ
คนคงจะเห็นหมดแล้วเนาะถอยไปจาก 60 70เหลืออยู่20แล้ว
น่าเงียบแล้วแสดงว่าเห็นแล้วนะ ใช่ค่ะ
ก็เห็นกันหมดทุกคนก็
กราบขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน
กราบขอบคุณเนาะที่มาชมกันจนจบไลฟ์จบคลิป ในครั้งนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม
แชร์ทุกคอมเมนต์
ผมร้อยทรัพย์นำโชคแอดร้อยทรัพย์นำโชคอาจารย์แทน
บ๊ายบายนะ
ขอจบคลิปขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้เนาะ
ค่ะ
สำหรับไลฟ์สดครั้งนี้สวัสดีครับโชคหมานกันทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายรวยๆ
ฝนตกแล้วค่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ